ไปที่บ้าน
ฮะ
นู่นในที่สุดต้นนู้นก็มีลูกโตแล้วนะ
เออ
เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของมะละกอต้นนี้
ใช่ ใช่โตเนาะที่แรกเราเห็นแต่ดอก
เออ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีแต่ดอกแล้วก็มีลูกเท่านิ้วก้อยแล้วก็หล่นไปหล่นไปแต่ตอนนี้มันโตแล้ว
เออ อืม
โอ้ไม่น่าเชื่อเนาะนี่ดอกมันเป็นแบบนี้นะ มันจะเป็นดอกเล็กๆคล้ายๆมีแต่เกสรตัวผู้อย่างเดียวนะ
เนาะแต่อันนี้ ต้นเสาวรสอะมันออกลูกแล้วมันหนักอ่ะมันเห็นเอ็นลงมาทางโน้นอ่ะ
โอ้แปลกจัง ฮะ
ลูกมันถ่วงลง
ต้นเสาวรส
เออ เออโอเคก็ประมาณนี้
ไหนไปดูสิ
นี่ไง แต่มันดูไม่ได้ฝนตก ใบมันบังอยู่แบบ
อ๋อคือมันมีลูกแต่ว่าใบมันบัง
เออ ธรรมดาถ้ามันไม่มีลูกนะมันก็จะเลื้อยขึ้นนะคราวนี้มันมีลูก หนักหนักหนักมันก็เลยปล่อยลงมาต้นมะม่วงประดาเห็นไหม
มันมันถ่วง มัน มันต้านแรงโน้มถ่วงไม่ไหว
ใช่ใช่ใช่เพราะมันมีลูก
โหถ้ามันโตเร็วเนาะ
ใช่มีลูกแล้ว
น่าจะลูกเยอะเพราะดูจากดอกก็ดอกเยอะมาก
เยอะ เนี่ยมันมันมีอีกบางส่วนนะแล้วก็ยังมีอีก
นี่นี่ เอฟซีซูมซูมซูมให้ดูดอกนี่นี่นี่ดอกมันเยอะมากเลย
กำลังออก เพราะว่า เพราะว่ามันเป็นฝน
นะมันเจริญเติบโตได้ดีมากตอนฝนตกพอดีเนาะนะฮะโอ้ยดู แปลว่าข้างในที่ใบมันบังเนี่ยน่าจะมีลูกเยอะมากนะฮะ
ลูกลูก
อันนี้มันทับอยู่บนต้นอะไรเนี่ย
ต้นอ่า
มะม่วงเหรอ
มะม่วงประดาปลูกไว้
อ๋อนะฮะ
แต่เราต้องมีลูกกินเราต้องเอามันให้ออก
อ่าหลังจากเก็บเก็บลูกกินแล้ว
ใช่ใช่
อืม
แล้วมันก็หมดอายุขัยของมัน
เออ <laughs> ดูดิ ตอนแรกมันเหมือนจะขึ้นบนห้องน้ำนะ
ใช่
เออแต่มันขึ้นไม่ไหวแล้วนะ
ลูกมันถ่วงลง
ลูกมันถ่วงลงนะฮะ วันนี้มันถ่วงมะละกอล้มต่อลงไปมากกว่าเดิมอีกนะเนี่ย คุณผู้ชมดูดูดูมะละกอเมื่อก่อนมันไม่ได้เอ็นเท่านี้เด้อนี่ เอาเนี่ยมันเอ็นลงหนักมากกว่าเดิมอีกนะฮะเพราะเสาวรสทับนั่นเองโอ้โห อะไรกันเนี่ย ดูนะมะละกอนะต้นที่ลูกใหญ่นะฮะ แต่ดอกใหม่ๆกันไม่ค่อยขึ้นแล้วเนาะนะเมื่อก่อนมันแน่นนะทุกขั้วเลยนะแต่ตอนนี้มันลดปริมาณลงแล้วเนาะนะ อาจจะ ครบหนึ่งปีของการออกลูกนะมันก็อาจจะนะพักผ่อนนะ ขออยู่เฉยๆบ้างเนาะนะพักเหนื่อย <laughs> แต่แปลกมากเลยนะลูกหลังๆมาเนี่ยไม่มีเมล็ดเลยนะฮะเมื่อก่อนมันก็จะมีเมล็ดเนาะนะเป็นร้อยนะหลายร้อยนะ นะแต่ช่วงนี้นะฮะผ่ามากี่ลูกกี่ลูก ไม่เจอเมล็ดเลยนะคุณผู้ชมนะ หนึ่งสองสามสี่ห้านะฮะมะละกอห้าต้นนะฮะรอบบ้านเราเนาะนะครับ โอ้ย อากาศแบบนี้ นะฮะมันทำให้ คนที่หยุดงานนะฮะ อยากจะนอนยาวๆนะครับ <laughs> นะฮะอย่างเราเนี่ยเราเป็น YouTube นะฮะเราอาจจะ
ทำไมช่วงนี้ฝนตกบ่อย
ไม่มีเวลามาบังคับนะฮะแต่ว่า เราก็อยากจะตื่นมาทำคลิปมาไลฟ์สดให้คุณผู้ชมได้รับชมนะให้กำลังใจเราเนาะนะครับ
นะ
อืม
ทำไมช่วงนี้ฝนตกบ่อย
อืมมันไม่ใช่พายุนะพายุหมดแล้วนะเนี่ย
อืม
ถั่วก็ลูกเยอะนะฮะคุณผู้ชมลูกดกมากเลยถั่วนะแต่ว่า เราไม่ได้เก็บกินนะฮะมันก็เลยจะแก่เนาะนะฮะแก่ไว้เป็นเมล็ดพันธุ์ต่อไปในการปลูกคราวหน้านะโอ้ยอดมะขามงามแท้
แล้วต้มไก่ไหม
โอ้ยต้มไก่ต้มไก่
ต้มไก่สักหม้อนะ
ปาดนี่นี่คุณผู้ชม ต้มไก่ต้มปลานะใส่ยอดมะขามนะดีมากนะฮะ ดับกลิ่นคาวได้ดีนะ เปรี้ยวนิดๆ เดี๋ยวผ้าเราจะแห้งตอนไหนเนาะ
แห้งเลย ตั้ง
ขอให้มีลมพัดเถอะ
นะเสือ
ฮะ
คนที่มีของอยู่กับเสือไม่ได้เลย ไฟแบบนี้
ฮะ
คนถือ
อ๋อใช่คนมีของถือ อืมเฉอะแฉะน่าดูเลยเนาะ วันนี้ช่างน่าจะนะไม่ได้มานะถ้าฝนตกแบบนี้นะ ช่างลุงเสืออ้าวมะละกอสุกเหรอ มะละกอสุกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บมะละกอก่อนคุณผู้ชมนะ มะละกอหลังบ้านเราสุกแล้วนะครับ นี่ เปียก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  เออ ตอนนี้เราก็ผ่านการดำนามา ตั้งแต่ยี่สิบสามมิถุนายนนะฮะจนถึง นะณวันนี้นะก็โอ้เจ็ดสิบกว่าวันแล้วดินะครับ เจ็ดสิบสองวันนะฮะเราผ่านการดำนามาแล้ว เจ็ดสิบสองวันถูกไหมอืมถูกแล้วเนาะนะ ถ้าเจ็ดสิบห้าวันนี่ก็สองเดือนครึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็เกือบแล้วเนาะนะครับ ข้าวของเราปีนี้เติบโตสวยงามแข็งแรงกอใหญ่นะฮะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะฮะ ดูนะกอใหญ่มากนะครับ แล้วปลาก็เยอะปูก็หลายนะครับ โอ้ดูหลังบ้านย่าชิคุณผู้ชม นู่นป๊อด เขียวชอุ่ม กอใหญ่ดกงามแน่นนะฮะ นี่นะโดยเฉพาะจุดนี้นี่นี่จุดที่มีแปลงผักเมื่อก่อนเนี่ย ที่ย่าปลูกผักไว้หลังเก็บเกี่ยวตอนปีที่แล้วเนาะ อืม บรรยากาศดีดีนะฮะ ชีวิตสโลไลฟ์นะฮะ ใครที่นะดูคลิปนะของพวกเรานะเวลาถ่ายบรรยากาศแบบนี้นะก็จะบอกว่าโอ้อิจฉาจังเลย นะได้อยู่กับธรรมชาติความสดชื่นเขียวขจีนะฮะ เห็นแล้วมันจะนะรู้สึกนะ เย็นกายเย็นใจชุ่มฉ่ำตามไปด้วยเนาะนะครับผมนะ ก็ขอขอบคุณนะฮะที่เข้ามารับชมนะครับ
เหลือไอ้นี่มันเป็นอะไรของใครเนี่ย เนี่ย ก็ส่งมาแอนส่งมา
อ๋อในเน็ตในเน็ต
อันนี้เนี่ยที่ไหนเนี่ย
นั่นแหละเขาแคปมา
ไอ้นี่มันห้างเราไม่ใช่เหรอห้องนาเรา ครัวเราไม่ใช่เหรอเนี่ยรถไถ
ไม่ใช่มีใครก็ไม่รู้
ก็ใช่ไงเขาก็ว่ามันมาได้ยังไง
เมื่อคืนนี้เกิดปรากฏการณ์ พระจันทร์แดงในรอบสามปีนะฮะ คุณผู้ชมท่านใดที่นะไม่ได้นอนไวนะก็คงจะได้เห็นนะฮะเริ่มตอนสี่ทุ่มครึ่งนะฮะแล้วก็ นะถึงประมาณสักตีสามกว่าเนาะนะฮะ ถ้าท่านใดหลับไปก่อนอย่างพี่เสืออย่างเงี้ยนะฮะไม่ได้ดูก็อย่าลืมนะฮะไปหาดูตามต่อๆนะฮะตามช่องแดงตามเพจก็คงจะมีนะเพื่อนๆของเราหรือว่าช่องสื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อเล็กสื่อใหญ่คลิปเรียวนะฮะคงจะมีกันเยอะแยะนะครับ นะไปตามดูนะฮะ อาจจะเป็นปรากฏการณ์ที่นานๆเราจะได้เห็นทีเนาะนะฮะ ความสวยงามของนะพระจันทร์แดงนะครับ ในวันขึ้นสิบห้าค่ำนะอ่ะนะฮะคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ฝากชมคลิปชม ไลฟ์สดย้อนหลังให้กำลังใจนะครับ สวัสดีครับ